สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ My Battle ในวันนี้นะครับผมเส้นทางการต่อสู้ในเกาะ Orange ของซาโตชิจะมาถึงจุด peak นะครับ นั่นก็คือเป็นการต่อสู้ในศึกของ Orange League เป็นการต่อสู้กับ Head Leader นั่นเองนะครับ ซึ่งก็เรียกว่าเป็นแชมเปี้ยนของหมู่เกาะ Orange ก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าเกาะ Orange ก็ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันไม่ใช่ภูมิภาคหลักนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่ซาโตชิจะต่อสู้ครั้งนี้ แล้วถ้าเกิดว่าชนะขึ้นมาปุ๊บจะขึ้นเป็นแชมเปี้ยนภูมิภาคอะไรขนาดนั้นเลยไหมก็คงไม่นะครับเออแต่ว่าเอาเป็นว่าเขาสามารถล้มคนที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่เกาะหมู่เกาะหนึ่งได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ผมว่าเอ้ยมันก็ไม่เลวนะ ซึ่งคู่ต่อสู้ของซาโตชิที่ต้องไปเผชิญหน้ากันนะครับก็จะมีชื่อว่ายูจินั่นเองครับซึ่งการต่อสู้กับยูจินะครับถ้าเป็น story ตามภาคของหมู่เกาะ Orange ก็เป็นตอนที่ สามสิบเอ็ด ของภาคนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในหมู่เกาะ Orange นะครับเขายังนับอยู่ว่าใน gen หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตามเนื้อเรื่องถือว่าเป็น episode ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นั่นเองครับผมบวก แปดสิบ ตอนของที่ตะลุยเซคิเอลีกมานั่นเองเนาะซึ่งการต่อสู้กับยูจินะครับมันเป็นการต่อสู้ที่มีความเข้มข้นคือการต่อสู้แบบว่า หกต่อหก เนาะที่ต้องใช้โปเกมอน หก ตัวเข้าปะทะกันแบบนี้ ถือว่าเป็นความท้าทายของซาโตชิมากเพราะว่าที่ผ่านมาซาโตชิอาจจะยังไม่เคยสู้แบบจัดเต็มแบบนี้นะครับแม้ว่าโปเกมอนก็ดูแล้วจะมี หก ตัวใช่ไหมแต่ว่าเวลาสู้ก็จะเป็นแมตช์ที่แบบใช้โปเกมอน สาม ตัว สี่ ตัวอะไรพวกนี้มากกว่า ซึ่งณจุดนี้เดี๋ยวผมขอพาท่านผู้ชมเข้าสู่เนื้อหาเลยกันละกันนะครับว่าจุดเริ่มต้นการต่อสู้นี้มันจะไปลงเอยที่ไหนอย่างไรผลลัพธ์การต่อสู้แต่ละรอบอย่างเงี้ยมีประเด็นตรงไหนให้เราพูดคุยกันได้บ้างเนาะก่อนอื่นเลยสิ่งที่ต้องพูดถึงนะครับก็คือการเดินทางของโพสซาโตชิเนาะหลังจากที่เอาชนะยิมสี่มาได้แล้วนะครับแล้วก็การต่อสู้ของยิมสี่เนาะเผื่อใครยังไม่เคยดู My Battle episode ที่แล้วนะผมพูดถึงการต่อสู้ยิมสี่แล้วมันมี point point หนึ่งที่เป็นจุดสำคัญมากที่ทำให้ซาโตชิเนี่ยมีโอกาสที่จะเอาชนะ Head Leader ของเกาะ Orange นี้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับนั่นก็คือลิซาดอนนั้นอยู่ในเกณฑ์ของการ top form แล้วครับก็คือเขาเนี่ยสามารถที่จะฟังคำสั่งของซาโตชิแล้วก็ต่อสู้ตามคำสั่งของซาโตชิได้ดีงามแล้วนั่นเองครับผมถือว่าเป็นโปเกมอนที่แบบร่างวิวัฒนาการสูงสุดณเวลานั้นของซาโตชิซะด้วยนะครับก็ถือว่าน่าพึ่งพาได้มากเลยทีเดียวเชียวครับโดยการเดินทางนะครับก็เดินทางไปที่เกาะคังคิสึนะครับผมโดยที่พอมาถึงปุ๊บก็ต้องมีการลงทะเบียนมีการเช็คเหรียญตราทั้งสี่ซิว่าได้มาเนี่ยเป็นของจริงนะแล้วก็จะมีสิทธิ์ท้าสู้กับ Head Leader ซึ่ง Head Leader ก็มีชื่อว่ายูจินั่นเองครับระหว่างเดินทางมาเนี่ยพวกซาโตชิก็จะมีจุดที่ว่าเอ๊ะเขาเห็นโปเกมอนแปลกๆบินท่ามกลางท้องทะเลแล้วก็บินด้วยความเร็วสูงมากๆเลยอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีการเล่าขานว่าเนี่ยมี Head Leader ที่มีชื่อว่ายูจิคนนี้นะเขาเป็นผู้ใช้ไคริวแล้วก็ตั้งแต่เขามาเป็น Head Leader ของที่หมู่เกาะ Orange ไม่เคยมีใครเอาชนะเขาได้เลยครับซึ่งณจุดนี้ก็น่าตื่นเต้นสำหรับซาโตชิแล้วนะครับจะได้ต่อสู้กับคนที่แข็งแกร่งเบอร์นี้นั่นเองซึ่งขณะที่กำลังจะได้ต่อสู้นะครับผมอุปสรรคแรกก็มาเลยครับผมหนึ่งในโปเกมอนของซาโตชิตอนนั้นนะครับก็คือคาบิกอนครับซึ่งคาบิกอนก็เป็นโปเกมอนที่ถูกจับได้ในช่วงเนื้อเรื่องของหมู่เกาะ Orange นะครับแล้วตอนเนี้ยคาบิกอนมันเพิ่งกินอิ่มแล้วก็หลับไปแล้วถ้าเกิดว่าไม่หิวขึ้นมาปุ๊บจะไม่ตื่นเลยแล้ว น่าจะอีกหลายวันนะอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องแข่งพรุ่งนี้แล้วซาโตชิเองก็ต้องรีบแล้วต้องติดต่อศาสตราจารย์โอคิโดะไปนะครับบอกว่าขอโปเกมอนหน่อยผมต้องเอาไปแข่งแบบ full battle หกต่อหกครับนู่นนี่นะครับซึ่งตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับผมศาสตราจารย์เขาก็มีโปเกมอนอยู่แล้วที่จะส่งมาให้ซาโตชิเลือกได้เลยว่าจะเอาคิงเลอร์หรือเปล่าหรือจะเอาเป็นเบโตเบตันหรือจะเอาเคนทารอสดีนะครับแต่ละตัวก็จะมีจุดเด่นที่มันแตกต่างกันออกไปเนาะอย่างเบเบตันกับคิงเลอร์อย่างเงี้ยก็มีศักยภาพในการที่จะช่วยซาโตชิต่อสู้ตอนเซคิเอลีกมาก็พอสมควรแล้วนะครับแต่ตอนนี้ซาโตชิเขาบอกว่าเขาอยากใช้เคนทารอสนะซึ่งเป็นตัวดุดันที่น่าจะใช้ต่อสู้กับ head leader ของเกาะออเรนจ์นี้ได้เป็นอย่างดีเลยซึ่งก็เอาเคนทารอสมานะครับเป็นโปเกมอนตัวที่หกของซาโตชินี้นี่เองครับผมโดยที่ว่าระหว่างที่ซาโตชิเตรียมการนะครับก็จะมีการพูดถึงยูจิกันนิดนึงยูจิก็จะมายืนที่ stadium นะครับแล้วก็รำพึงอยู่ว่าเนี่ยเขากำลังจะมีคู่ต่อสู้มาต่อสู้กันแล้วนะคราวนี้การต่อสู้นายจะได้ออกโรงหรือเปล่านะไคริวซึ่งขณะที่มีการคุยกับไคริวอยู่อย่างนี้นะครับพวกแก๊งร็อกเก็ตก็ปรากฏตัวขึ้นมากะว่าจะชิงตัวไคริวตั้งแต่เริ่มเลยนะครับแล้วยูจิเองก็ไม่ปราณีเลยนะครับผมจัดไปลำแสงทำลายล้างตุ้มเข้าให้พวกแก๊งร็อกเก็ตปลิวไปเลยครับซึ่งพอถึงวันแข่งปุ๊บนะครับผมซาโตชิก็จะได้เจอกับยูจิแบบจริงๆจังๆแล้วซึ่งการต่อสู้ Full Battle ก็จะเริ่มขึ้นโดยการต่อสู้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้พูดเป็นช็อตๆอะไรขนาดนั้นนะครับแต่จะพูดได้ว่าโปเกมอนตัวไหนต่อสู้กับโปเกมอนตัวไหนแล้วก็มีประเด็นตรงไหนน่าสนใจบ้างสำหรับโปเกมอนเหล่านั้นที่เข้าปะทะกันเนาะซึ่งการต่อสู้นะครับผมจะแบ่งเป็นครึ่งแรกกับครึ่งหลังคือเขาจะมี stadium สอง stadium อ่าซึ่ง stadium สอง stadium นั้นก็จะส่งผลต่อการต่อสู้ด้วย stadium แรกนะครับจะเป็นพื้นที่หินผาแล้วก็จะมีพื้นที่บริเวณน้ำอยู่ตรงกลางครับแล้วซาโตชิกับยูจิที่เปิดศึกกันนะครับผมโปเกมอนตัวแรกของยูจิก็จะเป็นเมตามอนครับเมตามอนเข้าปะทะกับพิคาชูของซาโตชิสรรพคุณของเมตามอนตัวนี้เนี่ยเขาบรรยายมันเลยนะครับว่ายูจิเนี่ยสามารถใช้แค่เมตามอนตัวเดียวอะในการที่จะจัดการโปเกมอนหลายตัวของคู่แข่งมาก็นักต่อนักเลยครับแล้วไอ้ที่ผ่านมาที่บอกว่าไม่เคยมีใครเอาชนะเขาได้เลยอย่างเงี้ยนะครับต้องบอกเลยว่าเมตามอนเป็นตัวเตะตัดขาที่ดีมากครับผมทำให้โปเกมอนอีกฝ่ายหนึ่งร่วงเป็นจำนวนมากซึ่งซาโตชิเองนะครับก็ลำบากอยู่เหมือนกันนะครับพิกาชูเองก็จะโดนเล่นงานค่อนข้างเยอะซึ่งอย่างเคนจิคาซึมิเองที่ดูอยู่ก็ตกใจนะครับว่าเอ้ยเมตามอนเนี่ยปกติแล้วเวลาแปลงร่างแน่นอนว่าความสามารถของมันประเภทของมันก็จะไปสอดคล้องกับโปเกมอนที่มันแปลงร่างอยู่แล้วแต่ว่ายูจิเนี่ยเหมือนกับว่าเขาสามารถใช้วิธีการต่อสู้แบบสอดคล้องได้ค่อนข้างดีครับผมหมายความว่าสั่งการการใช้งานการโจมตีอะไรพวกนี้ได้ดีมากนะแล้วตอนแรกเคนจิบอกว่าเปลี่ยนโปเกมอนก่อนไหมซาโตชิซาโตชิบอกว่าไม่เปลี่ยนไปมันก็เปลี่ยนตามอยู่ดีอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เอาพิกาชูล้มเจ้าหมอนี่ให้ได้ไปเลยนะครับซึ่งก็มีการใช้สายฟ้าฟาดเข้าหากันซึ่งจากสายฟ้าของสองตัวเนี้ยมันก็ดูเป็นท่าโจมตีที่มีความรุนแรงพอๆกันนะครับแล้วตอนท้ายที่เข้าปะทะกันพุ่งชนกันจังหวะหนึ่งปุ๊บซาโตชิเองก็ให้พิกาชูใช้ฟาดหางสายฟ้าซัดเมตามอนของยูจิเข้าไปตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะเอาชนะมาได้ในศึกแรกก่อนครับซึ่งพิกาชูเองก็จะสะบักสะบอมตั้งแต่ศึกนี้เลยนะครับผม แล้วก็เรียกกลับมาก่อนกันละกันแล้วหลังจากนั้นเองยูจิก็จะเรียกโปเกมอนตัวที่สองของตัวเองออกมาเป็นอีวาครับซึ่งอีวาถ้าสู้กับพิกาชูพิกาชูไม่น่าไหวนะครับซาโตชิเองก็ขอเก็บกลับเลยนะครับแล้วก็ถ้าจะสู้กับโปเกมอนประเภทหินดินอย่างนี้ก็ต้องใช้โปเกมอนประเภทน้ำอย่างเซนิกาเมะซินนะเซนิกาเมะก็มีแบบปืนฉีดน้ำโจมตีป้งปังป้งปังอีวาเองก็จะได้รับความเสียหายจากการโจมตีประเภทน้ำเป็น basic อยู่แล้วนะครับแล้วทีนี้การต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยอีวาก็แบบมีมุมของการดำดินโผล่มาโจมตีเซนิกาเมะเซนิกาเมะเองก็โดน damage อยู่เหมือนกันใช่ไหมแต่ทีนี้นะครับอีวาก็มีท่ารัดแน่นนะครับโผล่มาจากการโจมตีใต้ดินเสร็จแล้วก็รัดเซนิกาเมะเอาไว้แล้วเซนิกาเมะนะครับก็มีไพ่ตายครับผมได้มาจากช่วงการต่อสู้ในหมู่เกาะออเรนจ์นี้เหมือนกันครับนั่นก็คือท่า Hydro Pump ที่หดเข้าไปในกระดองเสร็จแล้วตัวเซนิกาเมะก็จะยิงน้ำจำนวนมหาศาลออกมาซึ่งน้ำเหล่านี้ซัดเปรี้ยงซัดเปรี้ยงซัดเปรี้ยงอีวักเสียจังหวะปุ๊บเซนิกาเมะก็ใช้พุ่งชนหัวจรวดในการปิดฉากไปนั่นเองครับซึ่งตัวนี้ก็สามารถล้มอีวักไปได้นะครับตรงนี้กรรมการถึงกับประกาศเลยนะว่าโอ้ไม่น่าเชื่อเลยอะว่าคุณยูจิเนี่ยนะเสียโปเกมอนสองตัวโดยที่อีกฝ่ายหนึ่งยังไม่เสียสักตัวหนึ่งอ่าถือว่าผู้ท้าชิงที่ชื่อซาโตชิคนนี้ฝีมือไม่ธรรมดานั่นนี่เสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นโปเกมอนตัวที่สามของยูจินะโปเกมอนตัวที่สามของยูจิคือเกงก้าครับผมเกงก้าที่โผล่มาตอนนี้นะเคนจิแนะนำว่าเป็นประเภทแบบพลังจิตกับประเภทดินอย่างเงี้ยน่าจะ work ก็เอาเลยเคนทรอสเพิ่งได้มาอย่างงี้นะครับก็เอาไปใช้แผ่นดินไหวก็น่าจะเล่นงานเกงก้าของอีกฝ่ายหนึ่งได้ซึ่งถ้าแผ่นดินไหวก็ใช้ได้นะครับผมสามารถที่จะเขย่าแผ่นดินอะไรพวกนี้แต่ว่าเกงก้าเองก็พอจะหลบแผ่นดินไหวได้แล้วทีนี้เขาก็จะมีการใช้ท่าแสงประหลาดทำให้เคนทารอสตกอยู่ในอาการมึนงงนะครับผมพอมึนงงปุ๊บก็วิ่งขวิดหินที่อยู่บริเวณนั้นเปรี้ยงปร้างเปรี้ยงป้างกันไปครับซาโตชิเองก็เลยขอเก็บเคนทารอสกลับมาก่อนแล้วก็เรียกราพลัสออกไปแทนซึ่งราพลัสที่ออกมาปะทะกับเกงก้านะครับผมก็จะโดนแสงประหลาดเข้าไปอีกทีหนึ่งใช่ไหมแต่ทีนี้ซาโตชิให้ลาพลัสกระโดดลงน้ำที่อยู่ตรงกลางสนามไปเลยซึ่งพอหลบลงน้ำไปเสร็จแล้วนะครับตรงนี้ก็คือจะไม่โดนท่าแสงประหลาดนะแล้วพอโผล่ขึ้นมาก็จะมีการยิงน้ำใส่เกงก้าไปเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วเกงก้าเองก็จะสวนด้วยท่า Night Head ครับแล้วซาโตชิก็ใช้ลำแสงแช่แข็งในการที่จะโจมตีสวนไปซึ่งท่า Night Head กับลำแสงแช่แข็งเข้าปะทะกันตรงนี้นะครับก็ทำให้ทั้งเกงก้าแล้วก็ลาพลัสหมดสภาพการต่อสู้ไปพร้อมๆกันนะครับผมนับเป็นการเสมอนะแล้วพอ Head Leader อย่างยูจิคนนี้เขาเสียโปเกมอนไปสามตัวแล้วก็หมดครึ่งแรกนะครับถือว่าต้องเปลี่ยน field และสถานการณ์ตอนนี้ซาโตชิเพิ่งเสียโปเกมอนไปแค่ตัวเดียวนะครับแล้วยูจิเสียไปแล้วสามเหลือโปเกมอนห้าต่อสามแบบนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะชนะนะแล้วทีนี้นะครับยูจิก็จะแอบยิ้มดีใจนะครับว่าถ้าคู่ต่อสู้แข็งแกร่งขนาดนี้แล้วคงถึงคราวที่นายจะได้ออกโรงแล้วสินะไคริวอ่าซึ่งตัวนี้ตื่นเต้นมากนะครับอ่ะเสร็จปุ๊บนะครับผมพอเปลี่ยนสนามปุ๊บรอบนี้จะกลายเป็นสนามพื้นที่ทะเลทรายซึ่งสนามทรายมันก็พอมีผลกับการต่อสู้บ้างเนื่องจากว่ามันก็ไม่ใช่การต่อสู้ที่อ้างอิง mechanic ของเกมขนาดนั้นนะครับมันจะมีความ real ที่มากกว่าใช่ไหมแล้วทีนี้เนี่ยและคราวนี้นะครับโปเกมอนตัวที่สี่ของยูจิก็จะเป็นฟูชิกิบานะนะครับผมฟูชิกิบานะเข้าปะทะกับเคนทารอสของซาโตชิซึ่งตอนปะทะกันตอนแรกนะครับก็กะใช้แผ่นดินไหวอีกรอบหนึ่งใช่ไหมซึ่งแผ่นดินไหวตอนนี้ใช้งานไม่ได้ครับผมเพราะว่าอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นทรายนะครับพื้นทรายคือแผ่นดินไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วซึ่งเหตุการณ์ประมาณนี้เรามักจะไม่ได้เห็นในเกมนะครับก็เห็นในความ real จากการต่อสู้ของอนิเมะนี่แหละครับซึ่งแผ่นดินไหวไม่ได้ผลก็ต้องพุ่งเข้าชนแล้ววะเคนทารอสเอ๋ยพุ่งเข้าชนไปฟุบฟุบฟุบ แล้วไอ้ฟูชิกิบานะก็มีแส้เถาวัลย์ในการฟาดเปรี้ยฟาดเปรี้ยเคนทารอสก็เสียจังหวะซึ่งเสียจังหวะยังไงก็ตามแล้วนะครับผมก็ดับเครื่องชนพุ่งเข้าปะทะกับฟูชิกิบานะพอพุ่งตัวเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับก็จะมีการใช้ท่าเขาในการงัดฟูชิกิบานะขึ้นไปซึ่งจังหวะนั้นฟูชิกิบานะเขาชาร์จ Solar Beam อยู่พอดีครับพอลอยขึ้นไปกลางอากาศปุ๊บก็ยิง Solar Beam ใส่เคนทารอสมาซึ่งการโจมตีมันไม่ได้โดนจังๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเคนทารอสยังรอดอยู่แล้วพอฟูชิกิบานะกลับลงสนามมาก็โดนเคนทารอสใช้ท่าพุ่งชนอย่างแรงอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งเป็นท่า double tackle นะครับหรือก็คือ takedown นั่นเองนะครับโจมตีไปเคนทารอสก็บาดเจ็บไปด้วยนั่นเองเนาะพอบาดเจ็บตรงนี้เสร็จแล้วนะครับซาโตชิเองที่เห็นว่ายูจิส่งโปเกมอนตัวที่ห้ามาแล้วจ้าโปเกมอนตัวที่ห้าก็คือเอเลบูนะครับผมซึ่งเคนทารอสบาดเจ็บอยู่กำลังหอบจากการที่พุ่งชนฟูชิกิบานะแล้วก็ได้รับ recoil damage มาเมื่อกี้ซาโตชิเองก็เลยขอเปลี่ยนโปเกมอนมาเป็นฟูชิกิดาเนะครับฟูชิกิดาเนะเนี่ยเข้าปะทะกับเอเลบูนะครับยังไม่ได้ออกอาวุธอะไรมากมายเลยนะมีแบบว่าใช้คัตเตอร์ใบไม้เนาะโจมตีสัตว์ศาสตร์ใส่เอเลบูเข้าไปก็โดนหมัดสายฟ้าของเอเลบูสวนเปรี้ยงเข้าให้นะครับผมซึ่งฟูชิกิดาเนะก็พ่ายแพ้ไปนะจุดๆนี้ครับถือเป็นโปเกมอนตัวแรกของซาโตชิที่พ่ายแพ้แบบแพ้เลยนะครับเพราะว่าอย่างลาพลัสที่หมดสภาพไปก่อนหน้านี้คือยังเสมอได้นะครับกับเกงก้าเนาะแต่ว่าฟูชิกิดาเนะถือว่าพ่ายแพ้ไปแต่ยังไม่เป็นไรซาโตชิยังเหลือโปเกมอนอีกตั้งสี่ตัวซึ่งโปเกมอนตัวที่หกตัวสุดท้ายของซาโตชิที่เอาออกมานะครับผมคือลิซาดอนครับซึ่งลิซาดอนก็ถนัดในการพ่นไฟใส่เอเลบูอย่างเอเลบูมันก็จะมีจังหวะในการเข้ามาประชิดตัวลิซาดอนแล้วก็ใช้หมัดสายฟ้าในการโจมตีอย่างนี้ด้วยนะครับซึ่งนอกจากหมัดสายฟ้าแล้วก็มีพวกท่าฟ้าผ่าอย่างนี้นะครับที่โจมตีเปรี้ยงปร้างเปรี้ยงปร้างมาและลิซาดอนก็จะได้รับความเสียหายในจุดนี้ไปเนาะแล้วซาโตชิเองก็ให้ลิซาดอนปิดเกมด้วยการใช้ท่าขว้างโลกครับผมแบกเอเลบูเข้าไปนะซึ่งตอนแรกจะโดนสายฟ้าโจมตีแล้วนะแต่ว่าลิซาดอนเร็วกว่าครับผมโฉบเอเลบูขึ้นไปเวียงโลกลงมาปุ๊บตุ้มเขาให้เอเลบูก็หมดสภาพไปอีกหนึ่งตัวครับซึ่งตอนนี้ซาโตชิยังเหลือโปเกมอนอีกสี่ตัวนะครับผมแล้วตัวสุดท้ายของยูจิจะเป็นตัวอะไรไปไม่ได้นอกจากไคริวนั่นเองครับไคริวที่ปรากฏตัวขึ้นมาตอนนี้นะครับผมก็จะได้รับการเพ่งเล็งจากพวกแก๊งร็อกเก็ตที่มันลางไม่ดีอีกแล้วไปตั้งแต่ตอนแรกใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งมาดูการต่อสู้แล้วก็วางแผนว่าถ้าซาโตชิต่อสู้กับไคริวแล้วไคริวแบบว่าอ่อนแรงเมื่อไหร่ปุ๊บอย่างนี้นะครับเขาก็จะอาศัยจังหวะนั้นในการที่จะชิงตัวไคริวโดยก็ดูกันซิว่าเจ้าเด็กแสบนั้นมันจะทำได้ขนาดไหนนะซึ่งการต่อสู้ก็ต่อเนื่องไปนะครับโดยที่ว่าซาโตชิก็ให้ลิซาดอนนั้นต่อสู้ไปซึ่งผมจะบอกว่าการต่อสู้ที่ผ่านมาเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นว่าโปเกมอนของยูจิก็เออมีท่าที่ทรงพลังบ้างเล่นงานโปเกมอนของซาโตชิได้บ้างนะครับแต่จุดสนใจของไคริวอย่างหนึ่งนะครับคือผมอาจจะบรรยายในเชิงของรูปแบบการต่อสู้จริงๆมากกว่านะครับแต่ระหว่างที่ผมบรรยายไปเนี่ยตรงนี้ผมอยากฝากท่านผู้ชมนิดนึงว่าท่านผู้ชมลองนับท่าไม้ตายของไคริวซิว่าเขาใช้ท่าต่อสู้กับซาโตชิไปกี่ท่าครับผมคือถ้าเป็นใครเล่นเกมมาอยู่แล้วเนาะก็จะรู้ว่าการใส่ท่าให้โปเกมอนในเกมเนี่ยนะครับมันใส่ได้สูงสุดสี่ท่าเท่านั้นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวฟังไปก็จะค่อยๆ get กันนะครับว่าไคริวนั้นเขาใช้ท่าไปกี่ท่ากันแน่ครับก่อนอื่นเลยที่มาเจอกับลิซาดอนก่อนนะก็แน่นอนครับผมเจอกับโปเกมอนประเภทไฟนะครับก็ต้องใช้ประเภทน้ำในการรับมือซึ่งก็ใช้ท่าปืนฉีดน้ำไปก่อนเลยครับผมซึ่งปืนฉีดน้ำก็เล่นงานลิซาดอนได้พอประมาณแล้วทีนี้ด้วยความเป็นโปเกมอนที่แบบว่า สายบินจ๋ากันทั้งคู่เลยเนาะก็จะมีการบินประชันความเร็วกันเล็กน้อยนะครับระหว่างที่บินลิซาดอนก็พ่นไฟไปสิส่วนไคริวนะครับก็ตอบโต้มาด้วยลำแสงแช่แข็งครับผมซึ่งไอ้สองตัวเนี้ยปะทะกันกลางอากาศเสร็จแล้วก็จะมีจังหวะที่ว่าเฮ้ยซาโตชิจะใช้รูปแบบเดิมนะครับก็คือใช้ท่าขว้างโลกในการที่จะจับตัวไคริวฟาดลงมาที่พื้นแต่ว่าไคริวเร็วกว่าครับผมก็จับคอลิซาดอนมาได้แล้วก็ใช้ท่าฟาด slam เข้าไปโป๊ะเขาให้ลิซาดอนเองที่ร่วงลงมาบนพื้นก็บาดเจ็บหนักอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ทั้งสองตัวนี้ที่ยืนประจันหน้ากันอีกครั้งหนึ่งก็ใช้ท่ามังกรพิโรธเข้าหากันครับผมซึ่งมังกรพิโรธที่เข้าปะทะกันตรงนี้นะครับก็ทำให้ลิซาดอนนั้นหมดสภาพไปครับส่วนไคริวเองก็ยังยืนสนามได้อยู่นั่นเองเนาะซึ่งเอาว่าแค่ต่อสู้กับลิซาดอนนะครับผมไปแล้วสี่ท่าปะที่ทุกคนฟังมาเมื่อกี้นะครับมีปืนฉีดน้ำลำแสงแช่แข็งมีท่า slam เนาะที่ฟาดลิซาดอนลงมาแล้วก็มีท่ามังกรพิโรธที่เผด็จศึกลิซาดอนไปได้นั่นเองครับนี่ยังไม่จบแค่นี้นะครับเดี๋ยวก็จะมีต่อมาเรื่อยๆนะซึ่งหลังจากลิซาดอนไปแล้วนะครับตัวต่อมาก็จะเป็นเซนิกาเมะเซนิกาเมะที่ออกมานะครับผมโอ้โหโดนเลยครับผมไฟฟ้าแสนโวลต์เข้าให้นะครับดีว่าหลบเข้ากระดองทันนะนอกจากนั้นแล้วนะครับก็มีใช้ท่าอาปืนฉีดน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับในการเข้าปะทะกับ Hydro Pump ของเซนิกาเมะซึ่งดูแล้วท่ามันหักล้างกันนะครับแล้วก็จะมีช่วงที่ไคริวเนี่ยบินเข้ามาประชิดตัวเซนิกาเมะแล้วเซนิกาเมะก็จะโผล่มาจากกระดองใช้ปืนฉีดน้ำซัดกลับเข้าไปที่ไคริวไคริวที่เสียจังหวะตอนนั้นนะครับก็พลิกกลับมาได้ด้วยการใช้ท่าฟาดหางเข้าไปเปรี้ยงครับผมโดนท่าฟาดหางไปตอนนั้นนะครับเซนิกาเมะก็หมดสภาพไปในทันใดเลยครับไปแล้วสองตัวนะครับผมซึ่งตัวเนี้ยแก๊งร็อกเก็ตมันก็ได้จังหวะและแก๊งร็อกเก็ตถือโอกาสเลยจับตัวไคริวกันนะครับขี่บอลลูนมาแล้วก็โปรยตะข่ายไปที่ไคริวนะซึ่งตรงนั้นนะครับยูจิก็จะออกคำสั่งซึ่งถ้าเป็นภาคยูจิจะสั่งให้ไคริวเนี่ยโจมตีสวนใส่แก๊งร็อกเก็ตไปเลยถ้าเป็นในฉบับของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะออกคำสั่งเป็นชื่อท่าเลยครับผมคือท่าพุ่งชนหัวจรวดครับไคริวก็พุ่งเข้าชนไอ้ส่วนบอลลูนเนาะของแก๊งร็อกเก็ตปลิวไปอีกรอบหนึ่งครับผมคือพวกแก๊งร็อกเก็ตก็จะงวยงงกันนะครับนึกว่าอ่อนแรงแล้วแต่กลับมีพลังมหาศาลขนาดนี้ที่แบบว่าหลุดจากตะข่ายที่เราโปรยจับไปได้ขนาดนี้เลยเหรอนะครับพวกแก๊งร็อกเก็ตก็ไปนะครับแล้วก็กลับมาสู่การต่อสู้กันต่อเสร็จแล้วก็จะเป็นตัวต่อไปของซาโตชิแล้วครับผมเคนทารอสครับเคนทารอสนะครับผมโผล่มาก็ฟอร์มดีเลยครับผมใช้ท่าเขาในการงัดไคริวแล้วก็ฟาดโบ๊ะลงไปที่พื้นนะครับไคริวก็ได้รับ damage ไปอีกเล็กน้อยแต่ว่าสวนกลับมาทันทีด้วยท่า Thunder หรือก็คือฟ้าผ่านั่นเองครับเคนทารอสของเราโดนฟ้าผ่าเข้าไปเปรี้ยงนะครับผมดับลงไปในทันทีนะครับผมซึ่งโปเกมอนสามตัวที่ผ่านมาของซาโตชิเนี่ยถ้าเรามองย้อนไปนะก็คือเขามี damage ตั้งต้นอยู่แล้วนะครับแล้วทีนี้ไคริวเองก็คงเก่งด้วยแหละหักล้างกันไปนะครับผมการโจมตีเล็กๆน้อยๆของไคริวบางท่าเนี่ยมันก็สามารถเล่นงานโปเกมอนของซาโตชิให้ร่วงสามตัวติดไปได้เลยนะแล้วซาโตชิตอนนี้เหลือใครล่ะครับผมก็เหลือพิกาชูซึ่งพิกาชูก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับผมที่ได้รับความเสียหายมาตั้งแต่การต่อสู้กับเมตามอนแล้วนะครับแล้วพอมาถึงการต่อสู้สุดท้ายยูจิเองก็กะเผด็จศึกแบบ one turn kill เลยครับผมด้วยการใช้ท่าลำแสงทำลายล้างนั่นเองครับซึ่งจังหวะลำแสงทำลายล้างนั้นผมเชื่อว่าถ้าพิกาชูโดนเข้าไปพิกาชูไม่รอดครับผมแต่ว่าพิกาชูมีจังหวะที่สามารถเด้งตัวด้วยการใช้หางปึ้งจากบนพื้นขึ้นไปลอยฟ้ามาแล้วก็ร่วงลงไปที่หัวของไคริวนะครับแล้วก็ใช้ท่าฟ้าผ่าตรงนั้นในการที่จะโจมตีใส่ไคริวไคริวเองก็สะบัดพิกาชูหลุดออกมานะครับและตรงนั้นเองก็เป็นช่วงที่ว่าไคริวไม่ไหวแล้วครับผม ก็ล้มหงายตึงลงไปนะครับแล้วทีนี้ซาโตชิก็เป็นผู้ชนะในการแข่งขัน Orange League ครั้งนี้นะครับผมเรียกว่าเป็นคนแรกที่สามารถเอาชนะยูจิที่ขึ้นมาเป็น Head Leader ได้นั่นเองครับแล้วก็ถือว่าเป็นการชื่นชมจากยูจิเนาะที่ว่าเขาไม่เคยแพ้ใครในลีกนี้เลยแต่ว่าพอมาต่อสู้กับซาโตชิปุ๊บซาโตชิเองที่เอาชนะได้ตรงนี้ก็ถือว่าถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันแล้วก็ถือว่าเข้าเขาเรียกว่า Hall of Fame ใช่ไหมได้ชื่อเสียงเกียรติยศในจุดๆนี้มานะครับว่าสามารถที่จะชนะจุดสูงสุดของ Orange League ได้ณจุดๆนี้ครับผมซึ่งพอเอาชนะตรงนี้ได้เสร็จแล้วนะครับก็จะมีการเดินทางต่อของซาโตชินั่นแหละเนาะเดี๋ยวก็ต้องมีเรื่องของ จี เอส Ball อะไรพวกนี้ที่ต้องกลับไปเคลียร์กับศาสตราจารย์โอคิโดะแล้วก็เตรียมเดินทางสู่ภูมิภาคโจโตะกันอีกทีหนึ่งนั่นเองครับเนื้อเรื่องหลังจากนี้ของ Orange League มันก็จะค่อยๆเบาลงเบาลงเบาลงแล้วก็ซึ่งก็อาจจะมี story หลังจากนี้มาเล็กๆน้อยๆนะครับมีเรื่องการลาจากกับโปเกมอนบางตัวที่อาจจะเกิดขึ้นอ่าแต่ว่าตรงนี้เรายังไม่แตะเนาะซึ่งตรงนี้ถือว่าจบการต่อสู้แล้วแต่ผมถามท่านผู้ชมว่าเมื่อกี้ท่านผู้ชมนับท่าไม้ตายได้กี่ท่าครับท่าไม้ตายของไคริวของยูจิที่เขาใช้มานะครับผมทวนเลยนะมีท่าปืนฉีดน้ำมีท่าลำแสงแช่แข็งมีท่าสแลมนะครับแล้วก็มีท่ามังกรพิโรธแล้วก็มีท่าไฟฟ้าแสนโวลต์นะครับแล้วทีนี้มันจะมีท่าฟาดหางที่แบบอย่างใช้กับเซนิกาเมะอย่างนี้เนาะท่านี้นะครับถ้าเป็นตามแบบฉบับของภาษาญี่ปุ่นเขาจะใช้เป็นท่าว่า body slam นะครับซึ่ง body slam ภาพของผมมันคือการแบบว่ากระโดดบี้ทับไปเนาะแต่ว่าด้วยความที่ว่าภาษาญี่ปุ่นเขาใช้คำว่าโนชิคาคารินะครับซึ่งถ้าแปลตรงตัวมันจะแปลประมาณว่าทิ้งตัวโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งไปก็อาจจะไม่ใช่ร่างกายทับอย่างเดียวแต่ว่าใช้ร่างกายส่วนหนึ่งบี้ศัตรูอะไรพวกนี้ก็ทำได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วถ้าตีความจากการแปลแบบนี้ก็หมายความว่าท่าฟาดหางของไคริวถือเป็นการทิ้งหางฟาดอีกฝ่ายหนึ่งเบี้ยเข้าให้ซึ่งอันนี้ถือว่าได้ผลจริงๆนะครับเพราะว่าเซนิกาเมะโดนเข้าไปก็ร่วงเลยใช่ไหมแล้วท่าต่อมานะครับเป็นท่าที่ไม่ได้ใช้ในการต่อสู้กับซาโตชิแต่เป็นท่าที่ใช้ตอนที่โจมตีแก๊งร็อกเก็ตก็คือพุ่งชนหัวจรวดและท่าต่อมาที่ใช้เผด็จศึกเคนทารอสก็คือท่าฟ้าผ่านั่นเองเนาะแล้วก็ท่าสุดยอดของไคริวนะครับผมซึ่งสำหรับผมเนี่ยเป็นท่าที่ฮือฮาของช่วง Gen หนึ่ง Gen สองอยู่แล้วนะครับแต่ก็คือท่าลำแสงทำลายล้างเนาะซึ่งท่าลำแสงทำลายล้างเนี่ยมีการใช้ให้เห็นก่อนต่อสู้ด้วยซ้ำที่ว่าพวกแก๊งร็อกเก็ตโดนซัดปลิวตั้งแต่ก่อนสู้กับซาโตชิเนาะแล้วตอนสู้ตัดสินกับพิกาชูก็มีการใช้ลำแสงทำลายล้างมาอีกทีหนึ่งนั่นเองครับคือถ้านับท่าโจมตีแล้วก็มีทั้งหมดเก้าท่าด้วยกันเนาะที่ใช้ต่อสู้กับซาโตชิครับแม่เจ้าปกติใส่ได้แค่สี่นะครับคือถ้าใส่แปดเนี่ยถือว่าเป็นการเกินมาสองเท่าแล้วแต่เนี่ยแม่งเป็นเก้าครับเกินมาสองเท่านิดๆซะด้วยนะครับผมเออท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับผมเกี่ยวกับการต่อสู้ของซาโตชิกับยูจิอันนี้ถือว่าเป็นการเอาชนะลีกเล็กๆลีกหนึ่งที่เกิดขึ้นในเนื้อเรื่องก็ว่าได้นะครับแม้ว่าหลังจากนี้ที่จะเดินทางไปโจโตโฮเอ็นจินโออะไรพวกนี้จะเกิดความพ่ายแพ้ขึ้นอีกมากมายแต่ว่าผมก็ใช้คำว่าอันเนี้ยถือเป็น memory อีกอันหนึ่งที่ดีงามของซาโตชิมากๆเลยครับทีนี้ผมก็รอความเห็นท่านผู้ชมนะครับว่าจะมีอะไรคอมเมนต์สนุกสนานมาพูดคุยกันบ้างหรือเปล่าสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ